ถามเรื่องสัมมาปฏิบัติของคฤหัสถ์และบรรพชิต พระเจ้ามิลินท์ตรัสถามพระนาคเสนว่า พระบรมศาสดาตรัสว่าคฤหัสถ์และบรรพชิตปฏิบัติชอบก็บรรลุธรรมได้เหมือนกัน ถ้าคฤหัสถ์ครองเรือนเกลือกกลั้วด้วยบุตรภรรยา บรรลุธรรมได้เหมือนบรรพชิต ผู้ยึดมั่นสิกขาบท ประพฤติธุดงค์คุณ 13 แล้ว คฤหัสถ์และบรรพชิตก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรกัน การบรรพชาอดทนยากก็ไม่เห็นมีประโยชน์อันใด สู้เป็นคฤหัสถ์ไม่ได้ ประโยชน์อะไรที่จะทำให้ลำบาก เพราะผู้ทำให้ตัวเป็นสุขก็ได้สุขเหมือนกัน พระนาคเสนทูลตอบว่า พระบรมศาสดาตรัสว่า คฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็ตาม เมื่อปฏิบัติชอบแล้วก็ได้บรรลุธรรมทั้งนั้น ข้อนี้ทรงมุ่งการปฏิบัติชอบเป็นใหญ่ เพราะถึงเป็นบรรพชิตถ้าไม่ปฏิบัติชอบก็ห่างไกลจากคุณวิเศษ ไม่ต้องพูดถึงคฤหัสถ์ ถึงจะเป็นคฤหัสถ์ก็ตาม ถ้าปฏิบัติชอบ ก็บรรลุธรรมได้เหมือนกับบรรพชิต ก็แต่ว่าบรรพชิตเป็นใหญ่แห่งสมัญญผล เพราะการบรรพชาเป็นของมีคุณมาก มีคุณเป็นอเนก มีคุณหาประมาณมิได้ ไม่อาจประมาณคุณของบรรพชาได้ เหมือนกับแก้วมณีโชติของพระเจ้าจักรพรรดิ ที่ไม่มีใครอาจตีราคาได้ฉะนั้น อีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับลูกคลื่นในมหาสมุทร ซึ่งไม่มีใครประมาณได้ สิ่งที่ควรทำทุกสิ่งบรรพชิตย่อมสำเร็จได้เร็ว ไม่ชักช้า คือ บรรพชิตผู้มักน้อย ผู้สันโดษ ผู้เงียบสงัด ผู้ไม่คลุกคลี ผู้มีความเพียรแรงกล้า ผู้ไม่มีห่วงใย ผู้มีศีลบริบูรณ์ ผู้มีอาจาระขัดเกลาแล้วฉลาดในการปฏิบัติธุดงค์ ย่อมสำเร็จคุณวิเศษได้เร็ว เหมือนกับลูกศรที่ไม่มีข้อมีปม ที่เหลาเกลี้ยงเกลาดี ที่ตรงดี เวลายิงไปย่อมไปได้รวดเร็วฉะนั้น สิ่งที่ควรทิ้งเสีย บรรพชิตทำให้สำเร็จได้เร็วกว่าคฤหัสถ์